ยิ่งใหญ่ดีครับผม ยิ่งใหญ่ดี
ครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ จริงๆก็พวกเราทั้งสองคนก็ผูกพันกับสยามพารากอนมา
ถูกต้องถูกต้อง
นานอยู่พอสมควรมาอีเวนต์บ่อยมากครับผมก็ดีใจที่มาถึงวันนี้ครับผมครบรอบ 20 ปีครับ
วันนี้เรามีโชว์มีอะไรด้วย งาน ทำอะไรกันบ้าง
ก็มาร่วมงานครับผม 20 ครบรอบ 20 ปีสยามพารากอนครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตรงลานบาร์คพารากอนก็จะมีอีกงานหนึ่งครับผม
มีมาร้องเพลงครับร้องเพลงให้ทุกคนฟังครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบครับผม
ใช่ you spoil อะว่าเราจะร้องเพลงอะ
โอ้โห หรือว่าจะเต้น
<laughs>
หรือว่า
นี่คือทุกคนรอตั้งตารอ
ตั้งแต่รอผมก็รอดูไมกี้เต้นเหมือนกันครับ
ไม่กี้จะสัก step หนึ่งไหมคะ
ซ้อมมาแล้ว
ซ้อมมาหนักครับ รอดูบนเวทีได้ไหม
งั้นเดี๋ยวเราอวยพรสยามพารากอน
ครับผมก็ Happy Anniversary นะครับผมครบรอบ 20 ปีสยามพารากอนนะครับ ก็ขอให้สยามพารากอนอยู่คู่กับคนไทยแบบนี้ แล้วก็เป็นหนึ่งในห้างชั้นนำของประเทศไทยต่อไปอีกนานๆเลยครับ
อีกหลายหลายปีครับผมแล้วก็ ขอให้เป็น phenomenon อย่างที่เป็นตอนนี้ไปเรื่อยๆหลายหลายปีเลยครับผม
ใกล้สิ้นปีแล้วค่ะสองคนมี plan แบบว่าไปเที่ยวหรืออะไรยังไง
ใกล้สิ้นปี
จริงๆ เรามีแผนไปเที่ยวด้วยกันนะ
ด้วยกันด้วย
แต่แผนนั้นล่มไปแล้ว
อ๋อครับพอดีมันเหมือนใครโดนเท
<laughs>
ไม่แน่ใจ
ถึงขั้นหันหลังให้
เออ
ไม่อะก็ตอนแรกมี
ไม่เป็นไรมันก็คือ postpone เนาะ postpone ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นแต่ว่า
ครับผม
postpone ไป
อนาคตอนาคต
เพราะว่า บางคนก็แบบคิวยากอะไรแบบนี้แบบกว่า
แหม
จะไปกว่าจะว่างกว่าจะอะไรแบบนี้เนาะ
แหม
ปีหน้าก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับผม ใช่ไหม
ปีหน้าก็ได้
โอเค
ตั้งใจไปที่ไหน
โอ้จริงๆก็มี plan ไปต่างประเทศครับผมแต่ว่ายังไม่รู้ว่าที่ไหนเนาะแต่จริงๆ ที่เล็งไว้ก็คือเมืองหนาวๆครับแต่ตอนนี้คือที่นี่ก็เริ่มหนาวแล้วก็ไม่ต้องไปไหนแล้วครับผมเราอยู่ที่นี่
ที่ไทยก็หนาวแล้ว ใช่ครับ
ที่โลกนี้เพราะว่า เก็บอากาศหนาวที่เมืองไทย
เออเสร็จเมืองไทยก็ได้แล้ว
เออถูกต้องเออ
ประเทศไทยอากาศดีแล้วก็เลยแบบว่า
ก็เลยอ๋อ
แล้ว
ใช่ครับ
แต่ตอนที่อยู่เทไอมันยังไม่ได้หนาวขนาดนี้
<laughs> ไอไม่ได้เทอยู่นะไอแค่บอกว่าแบบ enjoy นะ
Yeah enjoy นะ
ใช่ไหมคะโดนเท เลือกไม่
ไม่งอนครับไม่งอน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 ครับก็เข้าใจว่า แบบคิวยากแบบนี้ก็ดีแล้วครับ
หมายถึงว่าคือแค่เทเฉยๆแสดงว่าเทจะไปอยู่
เอามาผมไม่ไปแล้วครับผมไม่ไปแล้ว
เอาไม่ไปเหมือนกัน
ใช่ไม่ไปแล้ว ปีหน้าปีหน้าใครจะไปรู้ครับใครจะไปรู้ครับผม
<laughs> ครับผม
ครับ
งานเยอะ จนไม่มีคิวเลยทั้งคู่มีอะไรกันบ้าง
โอ้โห ก็ เตรียมไว้เยอะอยู่เหมือนกันครับผมแต่ว่าอาจจะยังเป็น secret อยู่ครับ
ใช่ ตื่นเต้นตื่นเต้น Secret
มีอะไรที่พอ spoil ได้ไหมคะแบบ
ผมพูดอะไรเยอะไม่ค่อยได้ แต่ผมว่าปีหน้าเนี่ยสนุกครับผม
เป็นแนวไหน
นั่น
แนวไหนแนวไหนแบบ
<laughs> พูดไม่ได้จริงๆครับ พูดไม่ได้จริงๆ อยากให้ติดตามครับผม
หรือแฟนๆจะได้ฟังเสียงไมกี้หรือเปล่า
ได้ฟังแน่นอนครับ อะไร อยู่ก็มีไม่ใช่เหรอ อยู่ก็พูดไปสิ
มีครับมีครับมีครับก็น่าจะ <laughs> ช่วงต้นของปีหน้าครับผมจะมีผลงานให้ทุกคนดูแล้วครับผมก็ฝากติดตามเราทั้งคู่นะครับในปีหน้า New Year New Project ใช่ไหมครับคุณไมกี้
ใช่ครับ New Year New Work New Project
New Year New Work New Project
หรือว่าจะ Projects
Projects plural ก็หลาย project ครับไม่รู้เหมือนกัน
เหมือน S จะมาหลายตัวจะมี S หลายตัวเลย
ใครจะไปรู้ครับใครจะไปรู้เพราะว่าพวกผมยังไม่รู้เลยครับผม
ยังเห็นหน้า
แต่ว่าแสดงว่ามีงานร่วมกันด้วย
ร่วมกันไหมอาจ จะเป็น
ก็หวังว่าจะมีนะถ้ามีได้ก็อยากมีครับ
ก็วันนี้ครับ วันนี้มีงานร่วมกัน
วันนี้ใช่
โอ้โหมาไวกว่าที่คิด
เออ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เอาเมื่อกี้ที่ขอย้อนถามตอนที่ออกมาประกาศว่า สิ้นสัญญา
อะไรนะครับตอน
สิ้นสัญญา
อ๋อครับผม
เออครับผมตอนนั้นคือเราตัดสินใจยังไงบ้างครับผม
ตัดสินใจหมายถึงว่า
เป็นการตัดสินใจเป็นการตัดสินใจ ยังไงคุยกับพี่เขาไว้ระดับไหนอะไรยังไง
อ๋อ ก็จริงๆ ถ้าอย่างกับช่องสามเนี้ยผมก็ยังมีโปรเจกต์ต่อกับทางช่องอุ้ยพูดไม่ได้อีกอื้อหือตายละคือก็กับช่องก็ยังไม่ได้หมดสัญญาครับผมก็ยังอยู่ในสังกัดช่องอยู่ครับผมส่วน ผู้จัดการก็ผมได้สิ้นสุดสัญญากับผู้จัดการแล้วตอนนี้ผมออกมาดูแลตัวเองแล้วครับผมก็จริงๆเรื่องมันก็ผ่านมานานพอสมควรแล้วครับจบกันด้วยดีครับผม
วิธีการรับงานหรือวิธีการหางานมันยากขึ้นหรือเราเตรียมตัวรับมือยังไงบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้คือพี่ก็เป็นคนดูแลหมดเนาะ
ปีนี้ก็เป็นปีแห่งการเรียนรู้ของผมนะครับเพราะว่า
ว้าว
ผมก็เปิดบริษัทใหม่ด้วย แล้วก็มีก็
CEO CEO ไมกี้
อยู่อย่าแซวไอดี <laughs> ก็นั่นแหละครับก็เหมือนแบบเปิดบริษัทใหม่แล้วก็ต้องเรียนรู้อะไรเยอะเลยครับผมเรื่องการรับงานจริงๆก็รับผ่านบริษัทตัวเองแล้วครับผมตอนนี้ก็มีทีมคอยดูแลก็ขอบคุณทีม
อ๋อโทษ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 
เอ็มพรามมากๆบริษัทผมชื่อเอ็มพราม ขอบคุณทีมมากนะครับ
เท่ว่ะ
ทีมน่ารักมากแล้วก็
M Prime
จริงๆต้องขอขอบคุณคุณแม่ด้วยคุณแม่ก็คอย support อยู่เสมอเลยครับผม
แต่ว่าเหมือนที่ผ่านมามันมีคลิปสัมภาษณ์ที่แฟนๆตัดกันมาว่าแบบว่าเราพูดถึงเรื่องแบบงาน
อ๋อ
เอ้าเออ moment นั้นมันยังไงคะ
คือจริงๆนะที่ผมพูดไปอะ <laughs> อ่ะ
ไม่วันนั้นผมก็อยู่ <laughs> วันนั้นผมก็อยู่ในนั้น
ใช่เขาก็อยู่เหมือนกันคือวันนั้นอะที่ผมพูดไปก็เป็นความจริงนะผมพูดไปว่าผมอยากจะทำงานใช่ไหมเห็นตัวเองว่าอยากจะกลับมาทำงานอยากมีละครอยากมีอะไรแต่จริงๆในคลิปที่เขาตัดมาเป็นคลิปแค่ช่วงสั้นๆครับ คือถ้าได้ฟังคลิปทั้งหมดอะคำถามของคลิปนั้นคือเห็นตัวเองในปีหน้ายังไง
มันอาจจะ
ซึ่งผมอะ พูดไม่ได้ไง ผม spoil ไม่ได้ ก็อยากให้ทุกคนติดตาม ผมก็เลยบอกว่าอยากกลับเห็นตัวเองในมุมทำงานอีกครั้งหนึ่งในปีหน้า ก็ เพราะด้วยความที่ผมพูดอะไรมากไม่ได้ มันก็เลยฟังดูแบบเหมือนว่าผมแบบอยากกลับมาทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แฟนๆเขาเลยแบบว่าโป๊ะหรือว่า ตอนณ moment นั้นนะเอ๊ะหรือว่าน้อยใจว่าช่องเขาไม่ได้ป้อนงานให้เราอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
โอ้ไม่ได้น้อยใจครับ
แต่จริงๆไม่ได้น้อยใจเนาะ
ไม่ครับไม่ครับผมก็ยังอยู่กับช่อง3อยู่ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาหรือว่าไม่มีอะไรที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นเลยครับผมจริงๆก็
หน้าของการหลบ spoil อย่างเงี้ยเหรอ
มันคือสีหน้าของการหลบ spoil ถูกต้อง
คนที่อยากพูดแต่พูดไม่ได้อะไรแบบนี้นะ
ไม่ คือเวลาผมอะผมเป็นคนที่sensitive มากเวลาผมพูดถึงการทำงานแล้วตอนนั้นอะผมใหม่มาก
เออ
แล้วคำถามมาว่าอยากเห็นตัวเองยังไง คือผมอยากเห็นตัวเองในมุมจริงจังแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ก็เอาจริงๆก็ห่างหายการทำงานแบบถ่ายละครมานานพอสมควร ก็อยากจะกลับมาเห็นตัวเองในปีหน้าเป็นแบบนั้นบ้างครับผม
อืม นั่นแหละมันยิ่งตอกย้ำว่าเอ๊ะหรือว่า เพราะว่าบอกห่างหายจากการถ่ายละครมานาน
อ่า
ซึ่งตอนนี้ก็พร้อมแล้วแล้วก็มีโปรเจกต์
พร้อมครับผมเตรียมพร้อมมาแบบว่าพร้อมมอบความสุขให้กับทุกคนเลยครับ
จริงๆจะบอกว่าจริงๆแล้วปีหน้ามีงานแน่นๆเลย ยกหน้า
อันนี้ไม่แน่ใจว่าพยายามจี้หรือพยายามจะ ค้นความลับอะไรสักอย่างนึงให้ผม spoil
จริงไม่คือผมก็อยากรู้เหมือนกันผมก็เลยไม่ช่วย
ผมยังไม่บอกเทศเลยนะครับ
จริงเหรอ
ใช่
แต่เขาอาจจะรู้แล้วก็ได้
อยู่รู้แล้วเหรอ
ผมไม่รู้อะไรเลยครับพี่
ผมเก็บเงียบมากเลยครับ
เอาชื่อเรื่องอะไรเรื่อง
ชื่อเรื่องเลยครับ
อ๋อครับ
เฮ้ย
เอาชื่อคนที่เล่นด้วย
เอานิยายไปอ่านเลยไหม
จะถามถึงชื่อบริษัทที่มาที่ไปอะไรอย่างนี้เออมันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ครับผม ชื่อบริษัทตอนนี้ก็ M Prime ครับ
เอ็ม พาม
เออ
Prime ก็คือ PRIME คือ
แปลว่า
เหมือน Prime Time อะครับ
นี่ แล้ว M คือ
M คือชื่อผม
นี่ แปลว่า
ก็เป็นผมในช่วง Prime Time
นี่
เออ
ครับผม
โอ้ชอบเลย
ก็มีอะไรก็ติดต่อบริษัท M Prime ได้ครับ
เออ ตอนนี้มีซินแสไหนไปถามไถ่มาบ้างหรือเปล่า
CEO
ก็ไม่ได้อะไรขนาดเพิ่งมา ทำนี่แหละครับ
M Prime
แสดงว่าเริ่มเดินสายเริ่มแบบหมายถึงว่าแบบมูหรืออะไรพวกนี้สำหรับเรา
อ๋อ พูดถึงมูเหรอครับ
เออ
<laughs>
What is a moo
สินแสแปลว่ามูเหรอ
หมายถึงว่าก็มีเหมือนมีคนมาดูดวงดูอะไร
อ๋อว่าแบบชื่อแบบนี้ดีไหมอะไรแบบนี้เหรอครับ
อ๋อ
อ๋อก็ความหมายดีเนาะก็อาจจะ
ก็ ใช่ผมก็
ใช่ไหม
คือจริงๆใน part นั้นจะไม่ใช่เป็นส่วนผมน่าจะเป็นส่วนแม่ผมครับ
เออ
แม่จัดการให้
ใช่ครับผมใช่เป็นคนไม่ค่อยมูเท่าไหร่ครับ
ได้แดงก็มา
<laughs> ยูมีเปล่า
มูมู
ยูมีเปล่า
ผมไม่มีอะไรเลยครับผม ไม่ค่อยมูเท่าไหร่ครับ
โอเค
แล้วของเทศล่ะคะมีอะไร spoil บ้างคะ
ผมก็เปิดบริษัทชื่อ T Prime ครับ
เออ เราจะมาปาดเราจะมาปาดละครเราเหรอ
ใช่ใช่จะเป็นคู่แข่ง
คู่แข่งโดยตรงเลยนะเนี่ย
จะแย่ง
เออ
อะไรดีไม่ต้องแย่งหรอก้
ไม่ได ไม่ได้เรา
ไปด้วยกันนะไปด้วยกัน
เป็น partner กันเออเราต้องไปด้วยกัน
เออ
บริษัท partner
M Prime T Prime
ใช่
ครับผมก็เดี๋ยวจะมีผลงานแล้วครับผม ต้นปีหน้าครับผมต้นปีหน้า
รอดูนะเนี่ย
ก็ช่วงนี้ก็อยู่ในระหว่างการ ทำงานอยู่ครับผมก็
มองข้างๆว่าพูดได้หรือเปล่า
ครับ
เป็นผู้กุมความลับของกันและกัน
ถูกต้องครับ
แล้วปีหน้าจะเห็นงานทั้งคู่แน่นอนแต่ว่าจะมาคู่หรือมาเดี่ยวไม่รู้
หรือเป็นรูปแบบไหน
ครับผมสนุกครับสนุก
สนุกครับสนุกก็ฝากติดตามเรา
ของเทศสนุกมากครับ
อ่านี่ไงไมกี้รู้ไง
เออเมื่อกี้ spoil
ฝากติดตามของไมกี้ก็จริงๆผมไม่รู้เลยผมไม่อยาก
<laughs> ผมบอกแล้วผมเก็บเงียบ
ครับแต่ก็อยากจะฝากทุกคนติดตามเราทั้งคู่เลยครับผมแบบ support เราทั้งคู่ไป
เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ไหมคะเซอร์ไพรส์แฟน
ด้วยกัน
โอ้เอาจริงถ้าจะเซอร์ไพรส์ก็ต้องเป็นเรื่อง <laughs> เป็นมุมมองของแฟนๆครับผมว่าจะเซอร์ไพรส์ไหมแต่ว่าส่วนตัวของพวกเราก็เต็มที่กับงานอยู่แล้ว
อ่าใช่ ผม
ท้าทายไหมล่ะท้าทายตัวเราเองไหม
ก็รู้สึกว่าของผมมันมีอะไรที่เป็นแบบว่ามุมใหม่แล้วก็เป็น การทำงานที่ ก็แฟนๆก็อาจจะเคยเห็นมาก่อนแต่ว่าจะมีมุมใหม่ๆในนั้นด้วยซึ่งก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็มั่นใจแล้วก็มั่นใจว่าคนจะชอบครับผมจะดูแล้วแบบว่า
พอแฟนๆรู้ปุ๊บนี่คือแบบว้าวเลยป่ะว้าวแบบเซอร์ไพรส์ว้าว
อุ้ย
ก็คิดว่าน่าจะว้าวครับคิดว่าน่าจะว้าว ว้าวอันนี้ต้องถามคนนี้นะครับผมว่าต้องว้าวยังไง
ว่าว้าวหน้าแบบไหน
พอไมกี้
อ่ะถ้าสมมต
รู้ว่าพอิรู้ปุ๊บ
ไมกี้รู้ปุ๊บ
เซอร์ไพรส์ปุ๊บ
หุย
เอ้ย ดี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 เบอร์นี้เบอร์นี้เบอร์นี้
เทศนะคะมีไหมคะมีเซอร์ไพรส์เบอร์ไหนไหมคะ
ผมก็อ่านผมก็ว้าวแบบนี้เลยครับผมก็ว้าวเบอร์นี้เลยครับ
อ่าโอเคไหนมางานนี้มันอวยพรแฟนๆหน่อยการอวยพร
โอเค อวยพรก็
ก็
อวยพรแฟน
อวยพรแฟนๆของห้างสยามพารากอนแล้วกันครับผมก็เป็นศูนย์การค้าอันดับต้นๆของประเทศไทยครับผมก็อยากจะให้สยามพารากอนอยู่คู่กับคนไทยไปอีกนานๆครับผมแล้วก็ถ้าว่างหรือว่า แบบอยากมาเดินห้างก็อย่าลืมสยามพารากอนด้วยครับผม่ศูนย์รวมของประเทศไทยครับ
ๆนี มาเดินกันเยอะครับของกินเยอะมากๆครับผม
โอเคขอบคุณคร
ขอั
บ
ขอบคุณครับ
บคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ไปถ่ายรูปนะคะพี่เตยจ้า